เคลื่อนไหวตัวแบบ
สวัสดีครับทุกคน เรามาอยู่ในเกม Obby Tower ที่เป็นสีชมพูนะครับแล้วเกมนี้ก็ค่อนข้างยากซะด้วยนะครับทุกคน มันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะ
ยากตรงไหนครับ
ดูนะ มันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดเลย นี่เริ่มมาถึงจุดยากแล้ว นี่ มันจะตกง่าย ตรงนี้เราก็ต้องกระโดดชึบ โคตรยากเลยอ้าว ชึบอ้าว บอกแล้วทุกคนมันจะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆชึบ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  ลืมแตะจุด checkpoint เฉย ชึบโอเค ต่อไปเลยต่อไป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 โคตรยาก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 และโคตรยากโคตรยาก นี่มันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะทุกคน เกือบตายเกือบตายชึบ ไปไปไป ชึบชึบชึบ ชึบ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  เอ้ย ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมฉันต้องตาย เอ้ย ก็ตอนนั้นมันเผลอไปกดโฆษณา เนี่ย เวลาตายมันก็จะขึ้นมาเนี่ย แล้วไปกดตรงไหนอ่ะ โอเคเกมนี้ต้องตั้งใจ เห็นไหมทุกคน เนี่ย โคตรยากเลย ก็ตรง ก็เวลาตายมันมีแบบอะไรขึ้นมา มันต้องกดปุ่มสีฟ้าข้างบนน่ะเห็นไหมที่เป็นปุ่มเรนโบว์อ่ะ เออ เกมนี้มันมันจะไม่ ไม่ค่อยทำโมเดลสวยเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้เขาไม่ได้ตั้งใจสร้างเลย นะครับทุกคน แต่ว่าเกมนี้ก็ง่ายอยู่นะ เอ้ย เอาอีกแล้ว ชึบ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 โอเคซิกแซกน้องซิกแซก ทางนู้นชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินไปเลย เดินแบบนี้ก็ได้ชึบอันนี้ต้องกระโดด เพราะว่ามันเป็นขั้น ชึบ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 เหมือนขั้นบันไดอ่ะที่เราใช้งานอยู่ตลอดทั้งเดือนเนี่ย เอ้ย เกมนี้มันยากทุกคน ชึบ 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 โอเค เราต้องตั้งใจ ตั้งใจ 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 ได้เลี้ยวได้เลี้ยว ไปต่ออย่าท้อ จึ๊บจึ๊บจึ๊บไปเลย เป็นบวกเป็นบวกเดินไปเลยเดินไปเลย ไม่ต้องสนใจเรื่องเลือด ไปไปไปคนนั้นบอกว่าเฮ้ยทำไมเขาทำเก่งจัง เก่งอยู่แล้วแหละ มาได้เวลาตั้งใจแล้วจึ๊บ จึ๊บ ไป อย่าท้ออย่าท้ออย่าท้อ อย่าท้อ อย่าท้ออย่าท้อ มันตั้งใจจะหลอกเราเกมเนี้ยทุกคน รู้ไหม เกมไม่ tower สีชมพูมันไม่น่าเล่นแต่ผมเล่นเพื่อทุกคนเลยเนี่ย ใช่ใช่ใช่ไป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  รู้ไหมเกมนี้มันยากขนาดไหน เกมนี้ยากจนจนคนใช้งานโคตรน้อย รอนะคุณ ไปต่ออย่าท้อ เกมนี้ใช้งานโคตรน้อยอ่ะ มันหลายพันคนอ่ะ คนที่เคยใช้อ่ะ แต่ใช้อยู่ตอนนี้มีแค่ มีแค่เท่ากับสิบคนหรือไม่ก็ห้าร้อยคนนี่แหละ โคตร โคตรเยอะอ่ะเอ้ยไม่ใช่โคตรน้อยอ่ะ สิบคนอ่ะโคตรน้อย ตรงที่ขวางทางเราอยู่ตรง ก็มันชอบมีไอเนี่ยขึ้นมาบอกว่าจะข้ามด่านหรือไม่ แล้วจะไม่ข้ามอ่ะเนี่ย ประเด็นอ่ะ เวลาเราตายใช่ไหมตายแบบนี้ปุ๊บเวลาเราก็จะกระโดดมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ห้ามโหลดโอเคเราต้องตั้งใจแล้วครับเกมนี้ เห็นไหมเกมนี้คนใช้งานงานอยู่ห้าคน จึ๊บ คนใช้งานอยู่ คนใช้งานอยู่ห้าคนเองทุกคน รู้ไหม โอ้ย เฮ็ดยัง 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 ก็เพราะว่าไอ้ตรงที่มันข้ามด่านเนี่ยมันมากวนเนี่ย เออนี่เนี่ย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  จึ๊บ แล้วก็ไอ้ที่เสียบโทรศัพท์มันก็มากวนด้วย ที่เสียบโทรศัพท์ของพ่อเนี่ย
มันเป็นไหม
เออนั่นแหละที่เสียบโทรศัพท์ เนี่ยเวลาเราตายมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมาเนี่ย เวลาเรา obby นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วมันบอกว่าจะข้ามด่านหรือไม่ แล้วมันก็จะมากวนอยู่ตลอดเลยแล้วเราก็ตกตายไปเรื่อยๆเนี่ย ต้องอย่าท้อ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 อย่า ชึบ ชึบ ก็ตอนนั้นเรายังไม่พร้อมอ่ะ ชึบชึบชึบ เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวเตรียมตัวให้พร้อม yes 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 ชึบชึบชึบ ปิดชิปบล็อกก่อน ไปไปต่ออย่าท้ออย่าท้อ จริงๆเกมนี้มันยากมากนะทุกคน แต่เกมนี้ผมก็ไม่ชอบด้วยผมเคยเล่นครั้งแรก มันแบบมี มีไอ้ข้ามด่านมากวนเออ ใช่ไหมทุกคน อึ๊บชึบชึบชึบ มันมีไอ้ข้ามด่านมากวนไง เออ ก็เลยแบบตายโคตรง่าย ชึบชึบ อึ๊บโอ้ยโอเคโอเคอันนี้มันสายแรง มันด่านแรกแต่มันสายแรงมากกว่า มาถึงด่านจุดยากแหละ ทุกคนเนี่ย เนี่ยไอ้นี่มันขึ้นมาทำไมอ่ะ เออมันแบบเวลาเราตายใช่ไหม มันก็จะมีอันนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะไม่มีสมาธิกับการเล่นเกม จึ๊บมันไกลมากมันไกลมาก จึ๊บ จึ๊บ เนี่ยไอ้นี่มันขึ้นมา อ้าว ไม่มี checkpoint ซะด้วย เขียวเขียวเขียวก็จะ ก็จะ รู้แล้วว่าเกมนี้มันยากไหม เนี่ยเกมนี้มันกากมาก โคตรแย่โคตรยี่จึ๊บจึ๊บ แต่เกมนี้ก็สนุกนะ มันแย่แต่มันก็สนุกนะ เออไป ชึบ เฮ้ย จับ เราต้องใจเย็นๆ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  เพื่อ จะ ข้ามด่านตรงนี้ให้ได้ ปึ๊บปึ๊บ modify เจ้าเจ้า ไป ด่านเดิม อย่าให้มีด่านกระโดดข้าม ข้ามที่มันต้องกันกระเพงอยู่นะ จึ๊บ โอ้ย ง่ายง่ายง่าย ง่ายอีกแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะง่ายทำอะไรไม่รู้ เนี่ย เนี่ย มันมีบล็อกล่องหนอยู่ด้วย เราสามารถเดินไปได้เลย ชื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้ย ต่อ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 ยาวมากยาวยาวยาว ยาวกว่าเดิมยาวกว่า ยาวกว่า ชึบ เอามาดาดแรกเลย สวัสดีไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ชึบ ชึบ ต้องตั้งใจทำแบบนี้เออ เนี่ยแล้วมันมีไอ้ตรงนี้มันกวนไง เออ มันมีไอ้ตรงนี้มันกวนไง อ้าว ชึบ โอเค กลับมาจุดเดิม กลับมาจุดเดิมอีก กลับมาจุดเดิมอีกแล้วอีกแล้วแล้วก็อีกแล้วเออ ไม่ว่าจะมาด่านที่สองแต่พี่ก็ตึงเหมือนเดิมไอ้หนู เย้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  คลิปนี้ถึงครึ่งทางแล้วทุกคน ใช่คลิปนี้ถึงครึ่งทางแล้วทุกคน แต่ต่อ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 อย่าท้อคิง ฉันเชื่อมั่นในตัวนายนะ อีกไกลเลย แต่เราก็ต้องสู้ใช่ไหม ใช่ไหม พ่อฉันนอนดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้ย
ให้กำลังใจลูกให้มัน
จึ๊บ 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 จึ๊บจึ๊บฉันไม่ตกเหมือนข้าวก่อนแล้ว จึ๊บ ไม่ว่า โอ้ยง่าย ง่ายง่ายง่าย ง่ายมาก ใกล้จะถึงหนึ่งร้อยแล้ว ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว มันไม่ด่านดีมันไม่ได้มีถึงหนึ่งร้อยนะครับทุกคนมันมีถึง สี่ร้อยเก้า เก้าเลยนะ สี่ร้อยเก้าเลย โคตรเยอะ มาเย่เย่เย่อย่ายอมแพ้ ทุกคนอย่ายอมแพ้เนาะ ถ่ายแรงมากเอ้ย จึ๊บไปต่อไปต่อไปต่ออือ เฮ้ยคราวนี้เป็นช็อกโกแลต แต่ไม่กินนะเพราะเราเหยียบไปแล้ว เอ้ย อุ้ยอุ้ยเราต้องทรงตัวอันนี้อันนี้อันนี้เราจะตายเออเราต้อง ต้องอยู่ยืนอยู่ปกติ ใกล้จะถึงหนึ่งร้อยแล้ว ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว อืมใกล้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 แล้วใกล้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 แล้ว ใกล้แล้วก็ก็จะถึงหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยแล้วเดี๋ยว ยาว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 ขอยาวยาวขอยาวยาวครับ น้ำตาจะกั้นไม่ไหว ได้แล้วใกล้จะถึงหนึ่งร้อยแล้ว ใกล้จะถึงหนึ่งร้อยแล้วเย่เย่ถึงครึ่งทางแล้วครับทุกคนเย่เย่เย่ ไปต่อไปต่ออย่าท้อ ด่านนี้มาทุกรอบ ชึบ ชึบ มันมากวนสมาธิไง ไอเนี่ย มันชอบมาตลอดเลย ชึบ ชึบ เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องยากเลย ชึบ ท้ออย่าท้อ อย่า ก็จุดกระโดดมันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนจุดอะก็จุดกระโดดมันเปลี่ยนจุด ชึบ เนี่ย แต่พอ พอแบบโกรธอะมันก็ให้เราแบบไปอะ แต่เราต้องชนะให้ได้ เพราะมันเริ่มยากแล้ว คราวนี้มันไกลขึ้น มันไกลขึ้นทุกคน กลับมาถึงจุดที่เราต้องกระโดดและยากยากแหละ จุ๊บจุ๊บโอเค คนเรายังไม่ยอม แต่คิดว่าพวกเรายอมนะ ต้องใช้ชิปบล็อกเลย ไม่ ฉันไม่ข้ามด่านหรอก เพราะฉันไม่มี Robux ตอนนี้ฉันมีอยู่ศูนย์บาทในในบัญชี Roblox ไปไปไป โอ้ย อืออือเกือบเกือบไปแล้ว จุ๊บ อีกนานอีกนานอีกนาน แต่ต้องทรงตัวให้ดี แบบแบบ <coughs> เราแค่เดินไปก็ได้เนี่ยเราต้องกระโดด เออ แน่ใจนะเดี๋ยวตาย เอ้ยเอ้ยโอ้ย ต้องรีเลื่อนใหม่เลย โอ้ย ฮอปพี่กอสกี้อเดกอเดกอสกี้เดทอสกี้ฮอปกี้อเดเซเดกอสกี้ เอสราชาโก เอชออปีซอสกิชอเดเรสตี เอสราชาโล ตรงนี้มันจุดยากเกมนี้โคตรแย่ คน แต่คนก็เยอะนะ เออไม่ว่าเกมนี้จะแย่หรือไม่แย่คนก็ยังเยอะอยู่ดี เออ ตกอีกแล้วทุกคนมันมีแค่สองด้านเอง มันจะไปยากไรคิงอย่าท้อ ไปไปไป ใกล้จบแล้วคลิป ชุบปีมันได้ ใกล้จบจริงๆ เดี๋ยว ถ้า ถ้าถึงสามร้อยแล้วไปเจอกัน อี พี สองนะครับทุกคน เจอกัน อี พี สองนะ อี พี สองน่าจะจบทุกคน อี พี สองน่าจะจบ เกมนี้เราจะแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับทุกคนจำไว้นะ โอเคไหมพ่อ โอเคต่อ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  ไป ได้เวลาแมปสีเขียวแล้ว อืมมันต้องยากอย่างแน่นอนทุกคน นี่เริ่มยากแล้ว ไม่ไปหรอก จะไปตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ชิ โอ้ย ไปก็ได้ โอ้ย เกมนี้ก็คือยาก ยากโคตรยาก เกมนี้ก็ยากยาก ยากจริงๆด้วย ชึบ กลับมาดาดกระโดดอันนี้อีกแล้ว อือ อือเกมนี้มันหลอกได้ จริงๆไอ้ตรงนี้ต้องเดินได้ทุกคนแป๊บแป๊บแป๊บคันหัว ท้อคิง แต่ท้อคิง ไปต่อไปต่อ คันหัวอีกแล้ว เวลาแบบเล่น obby อ่ะแล้วมันจะคันจมูกหรือคันหัวทุกทีอ่ะ แล้วก็ต้องใช้สมาธิด้วยนะเนี่ย พูดแล้วก็คันเลยเนี่ย โอ้ย เกือบตาย ฮึ โอ้ย คันหัวอีกแล้วเนี่ย ไปต่อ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  เลือดเราจะตายอยู่แล้วเราต้อง ห้ามโดนเส้นสีขาวแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วก็จะถึงหน้าต่อไปแล้ว ก็จะก็จะถึงวีคที่สองแล้วไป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  เคยเจอมาก่อนเคยเจอมาก่อนไอ้น้อง ถึงครึ่งทางแล้วคลิปนี้เอ้ยใกล้จบแล้วคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี สอง โอเคไหม โอเคไหม ใกล้จบแล้วคลิปนี้ อืมคันจมูกแล้ว อืมคันน่ะ มาถึงด่านดำที่ด่านเริ่มยากเลยเห็นไหม ไขมือ แบบคันจมูก โอ้ยคันอีกแล้ว อืม โอ้ยคันคันคัน เออคัน คันทุกตรงทุกทีอ่ะมันต้องใช้สมาธิอ่ะ Excel Fire เลย มันยากขึ้นเรื่อยๆทุกคน ระวัดระวังเกมนี้ไว้โอเคไหม ถ้าคุณเล่นคุณอย่าลืมนะ คลิปนี้ ถ้า ทุกคนดูแล้ว tower สีชมพูมันไม่ใช่สีชมพูจริงๆมันรวมสีเหมือน rainbow ไปด้วย ใช่ทุกคนนะครับ คันจมูกอยู่ทุกเมื่อยเลย อ๋อ ปีมาได้ปีมาได้ตึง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  ไป ไปไป โอ้ยเลือดเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วอะทุกคน เมื่อกี้เกือบตายแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้เกือบตายแล้วอะทุกคน จะโดนจะโดนจุดสีขาวนะ ไม่ อุ้ยโอเค ขอพักรีเลือดตรงนี้สักแป๊บก่อน จะตาย ข้างหน้าน่าจะไม่ตายน่าจะหล่น ชึบไป ไปปืย ได้แล้ว ไปเจอกบและคลิปนี้ เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี สองนะ ถ้าคลิปนี้จบเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี สอง tower สีชมพู ขออย่าเริ่มใหม่เถอะ นะครับทุกคน ขออย่าเริ่มใหม่เถอะ เริ่มจะเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมยากๆขึ้นเรื่อยๆอันนี้สายแรงไหม สายช้ามากเหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่ต้องพักเลือดเลยค่ะ เฮ้ย เอาแล้วด่านนี้ ด่านนี้อยู่เรื่อยเลยอยู่เรื่อยเลยอยู่เรื่อยเลย เออ เออเอาแล้วเอาตาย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  โอ้ย มันจะยากเกินไปไหน ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วเกมนี้ เอ้ยไม่ใช่ ใกล้ถึงจุดสิ้น ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปวิดีโอนี้แหละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จะไปเจอกันใน อี พี สองนะ ทุกคน ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว กลายเป็น tower สีชมพูเหมือนเดิม แต่ ความยากนี่โคตรยาก ใกล้จะจบคลิปแล้ว ก็จะจบแล้วคลิปนี้ คลิปนี้ใกล้จะจบแล้ว ก็จะจบแล้ว ก็จะจบแล้วก็จะจบแล้ว ใกล้จะจบแล้วคลิปนี้ นี่อีกสอง อีกหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็พอสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน วันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับ ครั้งหน้าเจอกัน อี พี ที่สองโอเคไหมครับ
โอเคครับ